โอ้โห
นั่น
สู้แล้วสู้แล้ว
แน่ปานนี่จังส่วน
โอ้
โอ้โหบาดยังสู้
โอ้ย
ใจ
โอ้ยมันคือสิน้อยเด้
ตัวหน่อยคือดีแน่เลย กันพี่น้องตัวบ่ใหญ่เลย
ไปทั้งที่ แหไปยังไง
ตายแล้วล่ะมันเลยตัวใหญ่
วางกิโลนี่แหละ
เออก็โลไว้ไปนั่นแหละ
เออ นี่ ตัวนั้นใหญ่แห้ง
เฮ้ยเหรอเฮียข่อยอยู่นี่
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้อง FC สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้เจอกับลุงหน่อย ตามฮอยอีสานคือเก่าครับ หลังจากไปเก็บเห็ด
น้อยก็ห่มมาดอก
ไปล่าเห็ดอยู่ ข้าวสองข้าวหวานมันยังแรงอยู่พี่น้องหน้าก็บ่ได้ดำ มาตึกแหอีกคือเก่า มากับเซียนกี่มื้อนี่ กับลุง บ่เคยเห็นจักเทื่อดอก
เสี้ยนนมเสี้ยนนม
อ่ะ
เสี้ยนนม เฒ่าก็พ่อใหญ่ขอม พี่น้อง นั่น
เซียนใหม่แม่นบ่
เฒ่าก็พ่อใหญ่ขอมเสี้ยนใหม่ นั่นซื้อแล้วได้เฒ่า
ซื้อไว้ให้เฒ่า
เฒ่าแต่มือเกิด
มากับลุงเฒ่ากับเซียนกี่ครับ ลุงเฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นก็อยากมาลองเบิ่ง อยากลองเบิ่งตึกคือกันว่าซั่น มายามใดก็คือจังพอได้กินอยู่ว่าซั่นก็เลยอยากมาลองเบิ่ง
นี่แหละครับพี่น้อง เสี้ยนนี่สีเลาะสีต่อจากเสี้ยนขอม
เออ
เสี้ยนขอมก็เปิดตลาดแล้วครับ
เซียนขอมบ่ไหวแล้วขาแข็งบ่ดีแล้ว เอาพี่น้องไปลุยกันมา มันสิมีบ่นี่ว่าบ่เคยมาเด้หม่องนี่มันเคยมาจักเทื่อ
หน้าไฟหน้าไฟ
นาส้นประธานนี่ส้นประธาน นั่น เพิ่นว่าแถวนี่มันสิเลิก
มัน
แถวส้น
มีปลาข้าว ปลาข้าวปลาตองกายปลาโลมา
ปะโด
ปลาสลามปลาว่านเป็นสันดินี่อยู่ว่างนี่พี่น้องนี่
นี่มันเคยมาจักเทื่อ
มองตอหลายๆนี่ ปลาอีไทยนี่ก็ว่ามันบานหน้าต่างพุ่นเด้พี่น้อง
เออ
ถ้าเบิ่งกันมื้อนี้
ทูเทื่อเฮาไปเอาพุ่นเด้พุ่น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 
แม่น
ทูเทื่อเฮาสิอยู่พุ่นพี่น้องพุ่น
พูนเด้พุ่นผู้เที่ยวอยู่พูน
พุ่น มันสิโค้งมั่งสินะ ก็เลยว่าทางนั้นไปดูแล้ว
เอ้าสัตว์ประหลาดก็มีน่ะ
ก็เลยมาทางนี้บัดนี้
สัตว์ประหลาด
มาลองทางนี้ ให้พี่น้องไปลุยกันว่ามันสิเป็นแนวใด เปลี่ยนสุดเปลี่ยนหยังลงไป
ชื่ออะไรพ่อเฒ่าพ่อใหญ่เฒ่ามันมีปลาตองกายกับปลาขาวดิ
ที่นี่บ่
เออเขาว่ามัน มองนี่มันสิขึ้นไปพุ่น ปลาตองกาย
หนีมาจากพุ่น
มองนี่สุดหมู่แม่นบ่
แม่นคือมองนี่เป็นศูนย์รวมมันเห็นมองห่างเขาขึ้นนี่ เวลามันบ่อนเขาอย่างนี้สวนเลยเด้ เขาบ่
ห่างปืนนั่นบ่
แม่นบ่
นั่นเสาต้น
อายุหมองใด
อ๋อหาอยากหากินเด้อ เจ้าที่เจ้าทานดิ ให้ได้หมดทุกคนเด้อ
มันทุกคนทุกคน
ขายพุ่นละ บ่ได้กินซื้อๆฮอดบ่ได้ขาย
พี่น้องมีหมู่ได้มือนี่ ทางพ่อใหญ่เพิ่นก็ มากัดดังกัน3คนคือกัน ใกล้ๆกันเลยพอดีหมู่มือนี่คุยกันหลายคนอยู่ เบิ่งว่า ทีมใดสิหมาน หมานทั้งสองทีมหรอไป เริ่มขึ้นเลยพี่น้องเสี้ยนกี่ใส่แล้ว
ก็ต้องไกลพี่น้อง
ว่าต้องกายว่าซั่นนั่นลุง นั่น
ไหนโล
พูน
พูดเลาะดังพุ่น
โอ้ยมันบ่อนน้อยพุ่นโลบ่
โอ้ผสมศักดิ์ศรี
เอานี่สัน มา
โอ้ยมันกินกันของไข่
บ่มีดอกคันบ่แม่นมองคุณ
นี่ละแม่เว้ย
นั่น มองคุณลุงบ่ได้มุดบ่ลุงบ่ได้นี่ดอกลุงย่างเลยเพราะมันเฮาได้จุเยงแต่ว่าเรานี่สิบ่ได้เยง
ก็คิดว่าบ่ คันบ่ท่วมหัวคิดว่าบ่ท่วมเพียงปากนี่ล่ะ
โอ้ยฝนมันก็บ่ทันมีเนาะ พี่น้อง เป็นสันใด ที่มีจ่อยลอยอยู่ว่ามันไปเวียน ใส่บอนลงไปก็มีจ่อยลอยกัน
บ่สูนบ่เอ่ยเลย ญี่ปุ่นมันสูนแล้วเด้ ตัวหน่อยแล้วก็บ่สูนเด้ปะตองก็ได้ เป็นสันพันก็บ่แม่น บ่มีบ่สูนเลย ตัวหน่อยแล้วก็บ่สูนเด้
โอ้แม่นี่ปลาหน่อยมันกลางหลาย
นั่นบ่อนอยู่ตอใหญ่ๆน่ะ มองเฮาเอามือน่ะ
มันก็อยู่หั่นแล้วเนาะปลาตัวนั้น
ปลาตัวนั้นไม่ให้ได้ให้ได้
ตัวละ4โล5โล ก็ใหญ่ว่า เดี๋ยวว่าสุดไปเบิ่งกันเด้อ
ปลาขาวตัวนั้นก็ยังอยู่หั่นแหล้ว
ข้าวตัวนั้นก็บ่หนีไปไสเด้อปลาขาวก็อยู่หั่น พี่น้องเพิ่นกำลัง มันก็ใหญ่มาพุ่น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 แม่พุ่น พุ่นแถวนั้นมีแถวนั้นมี นั่น เขาเจ้าก็บ่ได้คือกันบางหัน ก็ยับมาบนใหม่ พวกผมก็หาบนใหม่คือกัน พี่น้องสิย้ายมันใหม่เด้ เฮ้ยพ่อใหญ่เฒ่าเราได้ปลาอันนั้นตัวหนึงท่อนล่ะ
ปลางู
ปลาตรงปลาด่างปลาด่างปลาอยู่ด่างได้ตัวหนึง <laughs> แต่ว่ากันย้ายไปมองพุ่นมองเคยได้พุ่นล่ะมันบ่มีอยู่นี่
โอ้เนื้อหลาย
ไปพี่น้องมันสิสวย ย้ายมาไม้ใหม่พี่น้อง ไม้ใหม่กับมองเก่าล่ะ
แล้วแต่เจ้าเจ้าอยู่ไสก็แล้วแต่
ลูกจะไปอยู่พุ่นละมันเลิกมันข่อยมันอยู่บ่ได้เด้ เราอยู่ทั้งนั้นล่ะ เด็กคนเกิดเดือนหาไปอยู่ทั้งนั้นบ่ได้เด้ปลามันก็บ่อนอยู่ทั้งนั้นล่ะ ตัดมาอยู่ฝั่งเดียวกันนี่มันสิเป็นตึงได้
อันนี้หัน กูก็ของแม่งไปดอก กูใส่ถุงเอา พูดอยู่บนแหนพุ่นเฮ้ย
เออเจ้าไป
เฮ้ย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  เฮ้ย ใกล้ๆมากัน ไปอยู่แล้วเฮาไปพุ่นแล้ว
ประมาณ2ตัวค่อยว่า
โอ้ยก็ต้องของเสียบ่
ฮะ โอ้ย จำบ่ได้เด้อแหเพราะว่ามันบ่ได้ตึกโดนแล้วมันลื่น
นี่ต้องแก็บ
บ่ต้องไกลนะตัวน้อยๆเห็นบ่นั่นน่ะ
ตัวน้อยก็เอา
เอาตัวใหญ่ไปอยู่หัน
ตาย
เอาว่าแล้วเพิ่นบอกไปแนวไหม
อ่อนอยู่นี่แข็งกับคักเด้เจ้าก็ว่าคือข่อยบ่
เออมันก็อยู่ในแหนั่นล่ะ
บ่ หางขึ้นคาเครื่องโต
มันเหนียวแล้ว
ว่าแหจังได๋ออกแน่จักหน่อยไข่นี่
บ่มี
ปลา
ยังเป็นกำไผกำมันไปกัน
โอ้ยปานนี่มันก็สูนทนเนาะ
พวกกากรุ่นแล้ว
กำคนละละมันมีนั่น
บ่มี
คนแล้ว
มีปลาตองน้อยบ่
ปลาตองหยังก็บ่มี
เขาน้อยก็บ่มี
บ่มีหยัง มีหยังสันหลอก เออเด้งเงิดจ้ะ โอ้โห
นั่น
สู้แล้วสู้แล้ว
แน่ปานนี่จังสู้
โอ้ปลาจังสู้
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นให้มันเมียซะก่อน
แหคักๆเนาะ
ต้องบอดได้แหกันครับ
เหยียบเลยดิ
ฮะ
โอ้ตัวใหญ่หรอกใหญ่
เออบ่ตัวใหญ่2 โล
ถึงหลก2 โล
ให้เขาลงไปอยู่บ่
ลงแล้วเนาะมาถาม
ปลานี่ละ
ลูกตีนให้นะ
ก่อนโลดคนนี้ โอ้ยเปลี่ยนแหไหม บ้านแหก่อนแล้วบ่
เออโอ้ยกอดหยังมันตัวบ่ใหญ่ ตำโลนี่ล่ะ
เออรุ่นนั่นล่ะ โอ้ย
มา
เมื่อน้ำเขาเนี่ยเนาะ
นั่น บ่ใหญ่เลย
โอ้มันดีแท้
เจ้าว่ามันบ่ เจ้า นั่น
โอ้ยคือสิน้อยเนี่ย
ตัวน้อยคือดีแน่เลย ท่านพี่น้องตัวบ่ใหญ่เด้
ตายแล้วเนาะตัวใหญ่
วางกิโลนี่ล่ะ
เออก็โลไว้ไปนั่นล่ะ
เออ นี่
โลกมา
ตัวนั้นใหญ่แห้ง
เฮ้ยล่ะแหข่อยอยู่นี่ เฮ้ยแหข่อยไปที่หลัง
บ่
แก่
ปวดปวดแม่งเอ้ย
ย้ำมาผีกเลยลูก
ไปพอดีเลยแหละ
น้องเพิ่นกำลังว่านแหให้อัน ลูกเขา ปลาตองกายมันบอลอยู่หั่น เอา
จับแล้วมันมอมอละเอารถเจ้า
เอาหวานมานี่
ปฏิจับเรือไปให้
เออ
เอา
ตายบ้าน
โอ้ย
ตายแล้ว
เก่งปานนี่
แหน่อย
เบิ้งสิวันหบกันไปบัด
ไป
โอ้ยไม่พื้นนึงเขาจะว่านี่ให้อีก
พื้นจังไดพื้นหนึงอยู่ไสล่ะพื้นนั่นละพื้นหนึงข่อยเอามักไว้
ไปเอาตีนห่วย
บ่ข่อยบ่เอาข่อยเอาเรือเอาไปให้เจ้าก่อนข่อยต้องบริการเจ้าคือเขา
บอลว่าใจที่ขาดไปเรื่อยๆเด้ โอ้ยแหผืนหน่อยผืนเล็กเหลือเกิน
พี่น้องว่างหันปลา
เจ้าได้หลาย
ปลาบ่อนอยู่ในแหลุงเฒ่าไหม ผู้ใดก็ว่าอยู่ในแหมึงลักษณะบ่อนแล้วมันอยู่ในแหปลาตองกายไงตัวนั้นล่ะถ้ามึงไปลุ้นกันมันสิได้บ่ แล้วเสียวได้บ่ คันได้เศร้าเลยเด้นี่
บ่อนดูปัน
โอ้ยอยู่ในแหอีหลีมันบ่อนอยู่กลางแหคักๆหั่น
มันบ่อนวางปลาตองน้อยบ่อนมันถือแหบ่เปลี่ยนดอก
พี่น้องเดี๋ยวนี้ทำการที่เอา
มันถือแหบ่เปลี่ยนดอกมา
มันสิตุ่มตีนแหแล้วก็ เอาเสือกผูก เพราะว่าคิดว่าปลาตองเนี่ยหันหลายแห่ง มันสิแม่นคือเขาคิดไว้บ่
บ่ตุ่มได้ดิ
ตอนนี้กำลัง
เออมักไว้ก็ได้
กำลังเฮ็ดวิธีนี่ครับ ก็คือว่าปลาตองกายตัวนั้นตัวใหญ่มันอาจจะอยู่ในหัน เบิ่งมันสิแม่นบ่
มาหาแหข่อย
แหเจ้าที่ยาวๆดอก มันยาวๆไปหาเล่าพุ่นละแหบ่
ต้องเสือก
แหข่อย
เอา
งอมาพี่ งอมานี่
กวนคักเนาะ
เออสวนมันแล้ว
ตัวนั้นคนละพื้นบ่
เออพี่แหเจ้าพี่
โอ้ยจักเลยเนาะว่ามันโค้งกันอยู่เว้ย
บ่ได้โค้งดอก
เดี๋ยวกัน โทษโทษโทษ
นี่แหเจ้าอยู่ดำๆนี่น้อยๆก็เยอะนี่แหเจ้า
เพราะว่ามันสิค่ำแล้วนะก็เลยต้องเร่งเอา เดี๋ยวนี้ก็4 โมงกว่าแล้วบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้
บ่ได้บ่หยังดอกคือหมู่ข่อยว่านี่คือถึงซื่อ
เดี๋ยวขึ้นบ้านปลาใหญ่ก่อน
ปลาใหญ่เสแล้วมันบ่มีเลย
มันบ่ทันมันนี่บ่อนนู่นนี่
เฮ้ย
ก็บ่อนนี่เด้
ตัวว่าสิ
ก็อยู่ในแหพื้นนั่นล่ะมั้งมันอยู่ซื่อนั่น
เฮ้ย
นั่นพื้นลุงเฒ่าตึกงมมึงหั่น
บ่อนข่อยกับเจ้าใส่น่ะ
ก็จังว่านั่นแหล้ว มันบ่ทัน
บ่ทันจังได๋ล่ะมันกวมอยู่
ว้ายขันมันทันน่ะบ่เจ้า
ท่านมันอื้อๆแล้ว
เออ
จักเด้อ
พูดพูดไปอยู่แก่พุ่น
สิเป็นนานี่บ่
นั่น
สิหาหมองออก
หาหมองออกไปค้ำเนี่ย
ตัวนั้นบ่ใหญ่ดอกบ่ใหญ่ปานใดดอกตัวนั้น2 โล
เอาแหข่อยไปว่านเจ้า
โอ้ยข่อยมันสิไปว่านออกเจ้าหัวเราไปไปคนซุกเรือไปให้
เออ
ไปไปว่านเอารถไป
ไปอยู่ทางนั้น มันสิบ่ได้
เออได้แล้วมาปั่นข่อย
เออ
เอาไปเอาดอก
ไปอยู่ทางนั้นไปอยู่ทางนั้นใหญ่
ตัวสิมาลาบ
ข่อยก็บ่เอาได้
ลาบมาสู้กินมื้ออื่นนั่น
มันได้
พี่น้อง
ไปมองคุณแจ
มือได้คือนี่หาโมงครึ่งแล้วสิจังบ่ได้ปลาตัวนั้นอยู่พ่อใหญ่เพิ่นก็เมื่อแล้วเพิ่นว่า
เดี๋ยวเบิ่งจักบาทก่อนเดี๋ยวหามันบึ้มขึ้นนี่
มาตึก
ลงงมห้องตัวที่ละ
ซอยว่าซั่นก็บ่ได้คือเก่าครับปลาตัวนี้เก่งแฮง
แน่ได้มันบ่อนขึ้นบาทเดียวใส่ก็ถือ
ว่ามัน6โลพุ่นล่ะกดว่า6 7โลพุ่นปลาตัวนี้ บ่ได้เลย
หมานบ้านไปตัวที่
จนว่าค่ำมืดอึดตืออยู่นี่
บ่บ้านขึ้นนี่
จักสิทันงานบ่ทันงาน นี่พี่น้อง ลูกหน่อยปลาตองไก่ตัวหนึง ปลาตองแกบตัวหนึงมีไทยตัวหนึง <laughs> ยางละตัว นั่น ได้กินอยู่ครับพอได้ลาบอยู่พอได้ลาบอยู่พอได้หมานกับพอได้ลาบอยู่ นี่เขาปลาลุงเขาครับพี่น้องปลาลุงเขาปลาตอง1 2 3 4 5 6 7ตัว ก็ปลาอันนี้ตัวหนึ่งปลากระโจน ตายโคโล มันก็พอได้กินครับหมานลุงเขานี่หมานอยู่
ดึงเอาคุดซะเฮ้ย
แต่ว่าเสี้ยนกี่น่ะบ่หมาน
บ่มีบ่มีมื้อนี้บ่มี
บ่ให้เบิ่งดอกได้หีบหนึง ปิ้งเข้มๆเอาสันละว่า ฝากขอบคุณ FC ขอบคุณทุกท่านที่เขามาติดตามครับ เซียนกี่เพิ่นถาวแต่ปลาใหญ่เอาไปเอามาบ่ได้อีหลีสับปลา เราต้องไกลใหญ่ต้นบ่ได้เลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่เขามาติดตามครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนครับคลิปหน้าจะพอกันไหมครับเฝ้าสิบ่ทันงานครับ ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ